อาเป จะไปไหนกันล่ะเนี่ยเฮ้ยมานี่
อะไร
นี่แกจะไปไหนอาปิงมาแล้วก็เข้ามาสิจะเลี้ยวกลับไปทำไมเรา
ไม่เลี้ยวได้ไงจะอยู่ให้มันกินตับหรือยังไงล่ะฮะ
นี่แกจำกิ๊กเก่าแกไม่ได้แล้วนี่อาเจนไง
เจินไงปิง
นี่อาจารย์เหรอ
อาเจน
ตายเราคิดว่าใครจับตุ๊กแกใส่วิก
ปิง เจินเองปิง
ปิงขอโทษด้วย
อย่าอย่าอาปิงอย่ามาใช้สายตาอย่างนั้นมองเมียฉันอย่างนี้ แกกับอาเจนเนี่ยห่างกันไปนานแล้วและที่สำคัญตอนนี้เขาเป็นเมียฉันแล้วแกก็รู้ไม่ใช่เหรอ
ฉันฉันก็รู้แต่ฉันก็ไม่มีอะไรหรอกเรื่องมันผ่านไปแล้ว
อย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกัน
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัววันเผาเผาพร้อมกัน
เฮ้ยแกอย่ามาพูดมากที่แกมาวันนี้ฉันรู้นะ แกจะมาทวงสัญญาที่เราเคยให้กันไว้ใช่ไหม
สีตาโตวะ
ไว้แล้วเสียว่า
สิวาลาเพวะ
สั่งสวยลังเชาเป็นวยเขาอะ สั่งสวยลังเชา เหลาทู่ ยิ่งเหลายิ่งทู่
หลังเพลงอ่ะสิว่าไผ่วะ
ไปเลย
สิว่าไผ่วะเทวะเถาวะ
ว่าเทวะเถา
สิว่าไผ่วะเทวะเถาวะเถาวะเทวะ
ว่าเถาว่าเทวะเทวะ
วะเทวะเถาวะ
ว่าเทวะเถาอะ
เอาละสองคนไปเทที่เท่าก่อนไป พี่ฟังพูดอะไรกันเจรจาอะไรไม่รู้เรื่องเลย
นี่เขาจีนฮอกเกี้ยง
แล้วพี่อะ
ฉันจีนกวางตุ้ง
เอาแบบรู้เรื่องด้วยสิพี่
นี่อาซีวันนี้ฉันมาแกรู้ใช่ไหมว่าฉันมาทำไม
สัญญาเนี่ย
ฉันไม่เคยลืม
ไหนลองพูดมาสิ
หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้
ไอแอบตกกระไดหัวใจจิ้มขี้เฮ้
เฮ้ย โอ้ไอ้สัญญาปัญญาอ่อน
จำสัญญานี้ได้ไหม
สัญญาอะไร
นั่งรถไฟไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรี เซเซ
ตดอีกทีถึงบริษัท บริษัทปั้มปั้มเป๋อเป๋อขอเสนอนิยายเรื่องสั้น
ป้ากับปูกู้อีจู้
ปากกระบูกูอีจูป้าไม่อยู่กูไม่เที่ยวเอ้ย
เออ
เฮ้ย ไอ้เจ้าพ่อปัญญาอ่อน อะไรของพี่เนี่ยลูกจะเชื่อถือได้ไหม
เธอเป็นผู้หญิงเธอไม่รู้หรอก
ใช่อาซีวันนี้นะฉันมาเนี่ยฉันจะมาตามสัญญาที่ฉันเคยโทรมาหาแก
ก็แกโทรมาบอกฉันแล้วนี่แล้วไหนล่ะคนที่แกจะพามาด้วย
ฉันบอกว่า อาเหวิน ลูกชายของฉันอาเหวิน
ลอ ลูกแกเป็นอะไรวะ
ไอ้นี่มันไม่ใช่หล่อธรรมดา
เขาเรียก
หล่อลื่น
ลูกสาวฉันก็ไม่ใช่สาวธรรมดาเขาเรียกว่าสวยไม่มีใครบรรยะบรรยัง
เขาเรียกว่าสวยอะไร
สวยลากไส้ เฮ้ยนี่แหละว่าเหมือนลูกชายแก
ถูกต้อง
ไม่น่าเชื่อเลยเว้ยอาปิง
เป็นไง
ตอนเด็กๆเนี่ยมัน ขี้มูกลาขี้ตากัง แต่พอโตขึ้นมานี่ขี้หมาชัด
ว่าอะไรเพกอะ
นาลุตอยนะจุมลุกา
เสีย
สีแล้วมันชี้เท่าเยง
เย่งเรามาเยี่ยงถีถี
สีตาโตตาโตเบ่งเข่ง
ลงจู้ลงจู้ว่าไป
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ชนะคุณพ่อ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเขามีจะตีหัวตีหลังไอ้นี่มาทิ่มตา
ตลกแนวใหม่ไม่ใช่ตีใช้ทิ่มตา
ลูกชายอาเหวินของฉันเป็นไงหล่อไหม
หล่อมาก
ฉันจะให้เขามาเลือกลูกสาวแกไง
เดี๋ยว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 จะทักทายใช่ไหม
จะทักทาย
โอ้มีมารยาทเชิญลูกเชิญ
สวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ซะก่อน
สวัสดีครับอาซี
ฮะ
สวัสดีครับอาเจน สวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับพื้นสวัสดีครับดอกไฟสวัสดีครับตากล้องสวัสดีครับเสือสวัสดีครับประตู
สวัสดีอะไร
ปีใหม่อ่ะ
นี่ถามจริงๆนี่ลูกแกมืออ่อนหรือว่าปัญญาอ่อนกันวะ
มันเป็นคนมีสัมมาคารวะ
เอาละไปนั่งที่นี่ก่อนแล้วกัน
ได้
ทุกคนเชิญนั่ง
นี่เก้าอี้ตัวนี้ฉันเคยนั่งเมื่อสมัยยี่สิบกว่าปีก่อนที่แล้วเนี่ย
จะบ้าเหรอเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน ชุดเก่านะฉันทิ้งไปหมดแล้วพวกโซฟงโซฟาเพราะว่าลูกสาวคนเล็กของฉันแทะเล่นทุกวัน อ้าวหน้าตาหล่อดีมาก
เป็นไงถูกใจคนไหนลูกเลือกไปเลย
ถูกใจคนไหนเลือก
หน้าตานวลน้อง สวยพริ้ง โชคดีจริงๆที่เจอ
ปากตึง
กลับไปพี่คงนอนละเมอ ทำไมบอกเธอว่าพี่รัก
หัวหนูหัวหนู เอ๊ะก็ผัวหนูผัวหนู
เฮ้ย
มานี่เลย
เออ
คืนนู่น
ไปขึ้นห้องไป
อะไรถอยถอย
ทำอย่างนี้ได้ยังไงลูกเป็นสาวเป็นแซ่รุ่นนี้ต้องผ่านแม่ก่อน
ต่อหน้าต่อตาฉันอย่าทำอย่างนี้ฉันหึงเข้าใจไหม
อาเหวิน
ครับพ่อ
ลูกชอบคนไหนเลือกเอาเลยลูก
โหพ่ออย่างนี้มันเลือกยากจริงเลยนะพ่อ
มันจะไปยากอะไรฮะระหว่างนางฟ้ากับเลี้ยงผาอเมซอนเนี่ยฮะลูก
ว้ายสมน้ำหน้าเขาว่าหล่อนเป็นเลี้ยงผาอเมซอน
แก ไม่รู้ตัว
เลือกยากใช่ไหมลูก
เลือกยากครับพ่อ
ถ้าเลือกยากพ่อตัดสินใจให้งั้นอาเหวินเอาเลี้ยงผาอเมซอนไป
เนาะแล้วจียอนนะพ่อ
อ้าวพ่อเสียสละยอมเอามาทำเป็นเมียเอง
เอาเอง
เลือกเอา
ไปไปเลือกซะลูก ฮะ
เลือกใคร
เลือกใคร
มีอะไรจะพูดมีอะไรจะพูด
ถึงหนูจะสวยไม่มากแต่ท่ายากหนูเยอะ
ไอ้ยันน่ะ
ใครยิ่งชักไขว้เขว
จะไขว้เขว
ไปเลือกเอาลูก
โอ้โห ตัวร้อนนะเนี่ย สงสัยเป็นไข้แน่เลยแนะนำว่าอย่าเป็นไข้ที่นี่นะครับไปเป็นไข้ที่ชนดีกว่า
ทำไมคะ
ก็ถ้าเกิดเป็นไข้ที่ชนก็เป็นคนที่ใช่
คำคมสุดยอดเลย
แต่ขอโทษทีนะครับคุณคงไม่ใช่หรอก
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ยทำไมนะ
อะไรวะ
ผมขอเลือกน้องเลียงผาครับ
หนูจะมีผัวแล้ว
นี่ดีนะที่เราเป็นคนที่มีเซนส์พอเวลาเราจะพูดอะไรพอน้องก็จะพูดเราจะสังเกตได้ว่าเขาจะพูด
รู้ได้ไง
ปากเขาจะยื่น รู้เลยว่าเขาจะเอ่ยอะไร เนี่ยทำไมถึงเรียกเลียงผาเมซอนลูก
ผมไม่เลือกคนสวยหรอกครับจะบอกให้เลยพ่อคนสวยเนี่ยมองนานๆก็จืดนะครับ แต่เกิดเลือกคนขี้เหร่นี่มองครั้งเดียว
แล้วหลังจากนั้น
ก็ไม่หันมามองมันอีกเลย
บ้า
ทำไมจ๊ะ
ลูกคนนี้ชอบสไตล์สับประหลาดก็ไม่บอกพ่อ
เดี๋ยวก่อน
ของแปลก
ตกลงอาเหวินแกเลือกใคร
ผมเลือกจียุ้ยครับ
ไม่ได้
ทำไมอะพ่อทำไมต้องขัดขวางการมีผัวของหนูด้วย
โอ้โห
จียุ้ยฟังพ่อนะลูกพ่อไม่ได้ขัดขวางลูกพ่ออยากให้ลูกมีผัวแต่ทีนี้ลูกลองคิดดูสิ
โอ้โห
ถ้าลูกมีผัวแล้วลูกต้องออกเหย้าออกเรือนต้องไปอยู่ที่อื่นและที่บ้านหลังนี้ล่ะลูกแมงสาบจิ้งจกตุ๊กแกใครจะกิน
หนูคนนะพ่อไม่ใช่ตะขาบ
เหมือนตรงไหนอ่ะ
เหมือนตอนแลบลิ้นเนี่ย
หรือจะเลือกเขาไม่ได้นะเว้ย
ทำไมจะเอาหวนเลือกจียุ้ยไม่ได้
เอาวันเลือกจียุ้ยไม่ได้ต้องเลือกจียอง
ใช่
เลือกจียอนไม่ได้
ครับทำไมถึงจะเลือกจียอนไม่ได้
ฉันขอสารรูป
สารภาพ
ความจริงมันเป็นอย่างนี้เมื่อยี่สิบปีที่ผ่านมา ระหว่างที่พี่สี่ไปทำธุรกิจการค้า
ยังไง
ฉันอยู่คนเดียวฉันรู้สึกเหงาฉันก็เลย
ไปหาไส้กิน
สองคน
อืม
ฉันรู้สึกเหงาในยามนั้นฉันไม่มีใครพี่สี่
แล้วยังไง
ฉันก็มีอาปิงอาปิงที่มาคอยดูแลคอยคุยแก้เหงา และคืนนั้นฉันกับอาปิงก็เลย
ไปเล่นไพ่นกกระจอก
สามตา
แหม มันยังไงกันแน่
อย่ามาขัดเสียแปะ
เออ
หลังจากนั้นคืนนั้นฝนตกแพรมแพรม
พัมพัม เล่นกับมันนี่ต้องนอนให้อิ่มเลยนะไม่งั้นรับมุกไม่ทัน
ใช่
ตื้อๆมานี่ซวยเลย
เขาต้องมีอีก
พี่สี่
มีอะไรอาจารย์
หลังจากนั้นคืนนั้น
ยังไง
พระจันทร์เต็มดวง
เต็มดวงด้วย
มีอาปิงอยู่เคียงข้างพร้อมถังไอติมทอด
โอ้โห
หนูกับอาปิงเลยได้เสียกันคืนนั้นค่ะ และแล้วจะบอกให้รู้ว่า จียอนกับอาเวินแต่งงานกันไม่ได้เพราะสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน
ฮะ เป็นพี่น้องเหรอโหจียอนน้องพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทำไมเธอทำกับฉันแบบนี้
ฉันทำมานานแล้วเธอไม่รู้
นี่เธอสวมเขาให้ฉันเหรอ บัดซบที่สุด ไม่นึกเลยว่าเธอจะเป็นผู้หญิงหมอสยา
แพ้สยา
ฉันไม่ยกยอปอปั้นมาถึงขนาดนั้นหรอก โดยเฉพาะไอ้ปิ้งไอ้เพื่อนทรยศ
พี่
กินบนเรือนแทนที่จะขี้บนคอหา แต่นี่กินบนเรือนขี้รถบนหลังคาไอ้ชายชู้
เฮ้ยอย่าอยู่เลยเฮ้ยจริงอะ อาจารย์โอ้ดูดิตายซ้ำตายซาก
ยังไม่ตาย
ยังเหรอ
มันยิงโดนแขนข้างนี้
ไม่ตายเหรอก็ตายเถอะ
อาจารย์ อาจารย์อย่าเพิ่งตาย
พี่ ถึงจะตายโดนมือพี่สี่แต่หนูก็ไม่ลืมพี่ปิง
อาตา
ต่อไปแกและไอ้ปิง
เฮ้ย
ไม่มีใครมาขวางทางลูกปืนฉันละ อย่าอยู่เลยไอ้เพื่อนทรยศ
อย่าอย่า
อย่าฆ่าปิงว่าขอร้องอย่าฆ่าปิงเลย
อ้าวแกไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วย
ฉันเกี่ยวฉันเกี่ยวกับเขามาตลอด
ไปเกี่ยวอะไร
ว่าก็เป็นของเขา
หมายความว่ายังไงเนี่ยไอ้เฮาแกเป็นตุ๊ดนะ
สวดต้อม
แล้วแกไปได้กับมันตอนไหน
หลังจากอีนี่สองวัง
เร็ว
ว่าขอร้อง
เร็วทั้งบ่าวเร็วทั้งนาย
อย่า
แกอย่าอยู่เลยตายซะ
อาเฮา อาเฮา
เออ ลาลาก่อน ลาก่อนผัวขา
แกคนเดียวแล้วไอ้ปิง ไอ้ เอาพอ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมาก่อน ไม่ใช่อย่างนี้
ทำไมทำตัวเองวะ
ขึ้นมา
ก็มันไม่ยอมตายอ่ะนิ้วล็อกไปหมดแล้วนี่ยิงนิ้วล็อกแล้ว
ฉันหลบได้
แกไอ้ปิงอย่าอยู่เลย
อย่าทำอะไรพ่อหนูนะคะ
อะไรอ่ะจียอน ออกมานี่เดี๋ยวนี้ลูก อย่าไปขวางพ่อจะฆ่ามันมาหาพ่อนี่ลูก
หนูไม่ใช่ลูกพ่อ หนูเป็นลูกพ่อปิง
โอ้ยไหนๆเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเราแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปเอาเหวินขึ้นห้องนอนดีกว่า
ยืนอยู่นี่ แกไม่ต้องไปไหนกันทั้งนั้นอยู่ดูเหตุการณ์ตรงนี้แหละ ดีมาก กตัญญูดีเหลือเกินนะ จียอน เอาอย่างนี้ฉันจะไม่ฆ่าไอ้ปิงพ่อแกก็ได้ แต่แกต้องสัญญากับฉันเรื่องเดียว
สัญญาว่าอะไรอะคะ
สัญญาว่าแก จะต้องมาเป็นเมียฉันไง
เฮ้ยเฮ้ยแกทำอย่างนี้ได้ยังไงวะฮะ
เอ้าทำไมจะทำไม่ได้ฉันไม่ใช่พ่อของมันฮะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนี่หว่าและอีกอย่างเมียฉันก็ตายไปแล้ว ฉันจะมีใครตอนนี้ฉันชีวิตโสดชีวิตของฉันนี่มัน win-win เพราะฉะนั้นเรามา featuring กันดีกว่า ดีไหมเจ๊
ว่าไงดีคะพ่อ
ลูกจะแต่งงานกับใครนะพ่อไม่ว่าหรอกนะ แต่ก่อนที่ลูกจะแต่งงานอะมาให้พ่อกอดหายคิดถึงก่อนลูก
เฮ้ย โอ้โห
อย่าเพิ่ง
ไอ้ปิงอาศัยช่วงชุลมุน อะไรวะ
อย่าลืมพี่ชายคนนี้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถึงแม่จะตายไปแล้ว แม่ก็ยังรักลูกอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อบ้านได้มีความชื่นใจกับเขาสักนิดได้ไหม
โอ้
โอ้ยไปรุมกอดเขาอยู่นั่นแหละไม่มันเหลือเผื่อกอดทางนี้เลย ตายดีกว่า
เฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยอะไรอะ
ตายง่ายยังวะ
ตายง่ายไปไหม
ผมขอยิงมันซ้ำอีกสักสองทีฮะ
ไปพอแล้ว อย่าไปซ้ำมันอีกสักชั่วโมงกว่าๆเดี๋ยวรถขยะก็มาเก็บมันเองแหละ ปล่อยมันไว้ตรงนี้แหละพวกเราไปมีความสุขกับจียอนของพวกเราดีกว่า